เฮ้ยสำนักงานหางานไว้
เมื่อกี้ได้ยินว่าจะไปเป็นคนใช้แล้วไม่ต้องเป็นหรอกครับ เออไปอยู่บ้านผมดีกว่าฮะ
ผมเป็นพ่อไม้ปราศจากต่างเพศเรียวแรง
ตัวดำยังกับหมี ชูกลัวก็คุณนาย
มา
ขอให้คุณกลับไปก่อน
คุณไล่ผมมาเนี่ย
ใช่
จำไว้นะในบ้านเนี่ย แม้แต่หมาตัวผู้ก็เข้ามาไม่ได้
จะทำยังไงดีคะคุณนาย พวกมันต้องมากันอีกแน่ๆเลยเนี่ยก็เพราะมันรู้ว่าบ้านเราไม่มีผู้ชาย ไปว่าจ้างผู้ชายที่แข็งแรงมาอยู่บ้าน ในฐานะคนใช้จะดีไหมคะ
เตือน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 รีบไปล้างหน้าล้างตาไปเดี๋ยวจะพาไปทำงาน
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยหนูแอร์กับหนูแหม่มเป็นนางแบบ นางแบบ ได้ คุณเอสก็เป็นเซลส์แมน คุณหนิงก็เป็นสมุบัญชี
นี่แล้วผมล่ะ
คุณสุพงศ์ก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ผมว่าเหมาะแน่ๆเลยฮะ
แล้วผมนะ
แก่ไป
ไอ้สัตว์
พวงมาลัยครับพวงมาลัย รับพวงมาลัยไหมครับ
คุณสามพวงค่ะ
เงินไม่ต้องก็ได้
โชค ออกรถเร็วไฟแดงค่ะคุณนายไฟแดงก็ไป
เชิญครับเชิญทางนี้ของแท้ไม่ผิดหวังสาวน้อยตกน้ำก็เราจำเจ้าจริงๆเชิญครับเอ้าเล่เข้ามาเล่เข้ามาปลา
ครับปลาเลยปลาเลยปลาเลย
ลูกพี่ ไอ้ร้านนั้นมันข้ามเส้นมาตั้งในเขตคุ้มครองของเรามันไม่บอกพี่
เชิญนะครับเชิญ
เล็ก
เชิญ ฟ้องพ่อ เป็นไงครับนี่คือนายสมชาย เชิญทดลองดูได้เลยครับ ยกเลย
จะหลุดหลุดแล้ว
จานชามทั้งหมดนี่ต้องล้างให้เสร็จภายในสิบห้านาทีไม่ทำก็ออกไป
ทำสิครับเพื่อนาย
คุณชายขายพวงมาลัยอย่างเงี้ยท่านพ่อสั่งเหรอคะ
เออครับท่านพ่อท่านผมฝึกเพื่อดูโลกกว้างปะปนกับคนทุกชั้น พอคล่องแล้วก็กลับวังฮะ ทำเพื่อทัศนศึกษาเท่านั้นแหละครับ
เอา
ประธานโทษและมันไม่ทราบ
ยาก ไถแบบนี้งานหยาบ
ไป
ต่อไปนี้แกต้องทำงานทุกอย่างแทนคุณสมชายรู้ไหมใครคะคุณสมชายอ่ะ
ฮ่า นี่แหละคุณสมชาย
แล้วเออ แล้วไอ้คุณสมชายทำอะไร แฟนฉันไม่ต้องทำอะไร
อ๋อ